จงมีสติ เพราะสติจะทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก อย่ามีอคติ เพราะอคติจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเราใจเย็น เรื่องทุกเรื่องจะสงบ ถ้าเราใจร้อน เรื่องทุกเรื่องจะวุ่นวาย รู้จักให้อภัย เพราะการอภัย แม้ยังมีเชื้อ แต่จะไม่ติดไฟ อย่าอาฆาต เพราะการอาฆาต แม้ยังไม่จุด แต่ก็พร้อมจะลุกไหม้ จงมองโลกในแง่ดี แล้วจะเห็นทางออก หากมองโลกในแง่ร้าย จะเห็นแต่ทางตัน หากเรามีคุณธรรม ความรัก ความเมตตา จะสยบผู้คน สยบเรื่องราว ช่วยลบรอยร้าว และความบาดหมาง